เร็วมากเลยอ่ะ
มาฮะ มีอะไรที่ครูยังไม่รู้จักเกี่ยวกับหนูแล้วหนูอยากเล่าให้ครูฟังมั่ง
หนูคิดไม่ค่อยออกแต่ว่าหนูมีติดอยู่เรื่องนึงค่ะ ที่ครูบอกว่าจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนหวานแต่คือหนูยังไม่เคยอย่างนี้ค่ะคือไม่เคยมี
คือ
อารมณ์ที่จะทำแบบนี้หรือว่า
ความหวานแค่หนูอะทำกับแม่นั่นคือความหวานของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วนะ
พูดหวาน
นั้นในคนหนึ่งคนมันมีทุกอย่างอย่างที่ครูบอกว่าหนูจะมีความหวานมีความขมเค็มเปรี้ยวอะไรของหนูอยู่ในตัวของหนูเนี่ยแต่ความหวานของหนูคือการที่หนูแสดงความรักต่อคนที่หนูรักใจหนูอะเป็นคนที่อ่อนโยนเวลาที่สมมติหนูเห็นแม่น้ำตาหนูไหลมันเซนซิทีฟอย่างเงี้ยมันคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยเด็กผู้ชายไม่ค่อยเป็นอย่างนี้หรอกเว้นอีตาแม็ก
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะนั้นมันคือความอ่อนหวานของเด็กผู้หญิงคนนึงแต่เราอาจจะแสดงออกไม่เหมือนกันเราอาจจะไม่ได้แสดงออกแบบแม่คะรักแม่นะคะไม่ใช่
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่หนูคิดว่า
ไม่ใช่
คือการแสดงออก
ไม่ใช่คำว่าอ่อนหวานนะคือเรื่องของใจ ไม่ใช่ทีท่าและท่าทางคนบางคนท่าทางอ่อนหวานใจอาจจะแข็งมากก็ได้ นึกออกไหมคะนั้นใจหนูว่ามันมีความอ่อนหวานตรงนี้อยู่ใช้มันให้เป็น ยอมรับความอ่อนโยนอ่อนหวานของตัวเองแล้วก็ ดึงความเป็นผู้หญิงของเราขึ้นมาแต่ครูเห็นวันนั้นที่หนูเล่นกับโบ๊ทอะครูก็เห็นนะตาความจริตความน่ารักอะไรของหนูมันไม่ได้เป็นผู้ชายเลยมันไม่ได้บอยเลยเคย ดูเอมตอนซีซั่น11ป่ะไม่ได้ดูใช่ไหม เอมมันแมนกว่าเราเยอะเลยมันจะเป็นแบบโหกูอะไรนะอย่างเงี้ยแต่มันเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ทอมแต่มันจะมีความแมนกว่าเรายังมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าเจ้าเอม
ใช่
หมายถึงณวันนั้นของเอมนะตอนนี้เอมมันก็สาวขึ้นตามลำดับแล้วก็กลับไปเป็นร่องน้ำเดิมบ้างตามลำดับ มีอะไรอีก
หนูคิดไม่ค่อยออกเพราะว่าหนูก็เป็นแบบ
ค่อนข้างเปิดอยู่แล้วใช่ไหมคะเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้ฟังหน่อย
ที่ ใช่ค่ะ ไม่ค่อยเก็บ เรื่องที่โรงเรียนคือแก๊งหนูจะมี5 คน หนูก็จะเป็นตัว entertain หน่อย แล้วก็ เสียงดัง ก็
เคยแบบมีเรื่องตบตีกับคนไหม
ไม่เคยมีเลยค่ะ
มีคนมาหาเรื่องเราไหมหมั่นไส้ไหมแบบ
มีค่ะมีแต่ว่าหนูเฉยๆไปทำเป็นไม่สนใจ
แล้วทำไง อ๋อคือถ้าเขามาหาเรื่องเราจะนิ่ง
เพราะว่าหนูไม่อยากมีเรื่องแบบให้พ่อมาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่ชอบ
อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ใช่เป็นแบบขาไฟเหมือนกัน
ก็ ไม่หนูไม่ชอบสู้คนบางทีหนูก็เป็นคนขี้ขลาดนะคะแบบขี้ขลาดไม่ค่อยกล้าสู้คนเท่าไหร่เป็นคนขี้กลัวแต่เหมือนถ้าเรารู้ว่าเราสู้เขาได้อันนี้หนูก็สู้แต่ถ้าแบบเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงหนูก็กลัวเหมือนกันค่ะจริงๆหนูขี้กลัวมากเลย
อ่า
ป๊อตอะเป็นคนป๊อต
ป๊อตเหรอ
จริงๆหนูป๊อตมากๆเลยค่ะ อาจจะแสดงออกว่าเฮ้ยฉัน
ดูเข้าห้าว
ร้ายฉันห้าวนะ หนูขี้กลัวจริงๆหนูกลัวคนนะคน
เออ คนแบบไหนที่เรากลัวมั้ง
คนที่หน้าดุ ตาร้ายเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> น่าดูอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแบบ เหมือนเขาก็มีกิตติศักดิ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
เออ
เคยมีเรื่องอ๋อมันมีเรื่องหนึ่ง เป็นรุ่นพี่ค่ะแล้วเขาเป็นแฟนกันแล้วทีนี้พี่ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขามาจีบเขามาขอเบอร์หนูแต่เขาไม่ได้บอกว่าเพื่อนเขาเป็นคนให้มาขอทีนี้หนูก็คุยกับพี่คนนี้
อืม
แล้วมีแฟนพี่เขาก็มาหาเรื่องหนูคือหนูกลัวมากเลยตอนนั้นหนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยค่ะ
โถแม่คุณ
กลัวแล้วเขาแบบจะตบหนูอ่ะหนูก็บอกก็พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่มีแฟนคือตอนนั้นหนูคุยแล้วพี่เขาก็บอกว่าไม่มีแฟนขอเบอร์หน่อย
เออ
เงี้ยหนูก็บอกพี่ผู้หญิงว่าก็พี่เขาบอกว่าไม่มีแฟนอะค่ะถ้าพี่เขาบอกมีแฟนหนูก็จะไม่ยุ่งเลยกับคนที่บอกว่ามีแฟน
อืม อืม
โอ้ยตอนนั้นกลัวเครียดมากๆเลย
เออเด็กเนาะ
ยังเด็กอยู่ด้วยค่ะ
ชะนีน้อยคะใครดูนะคะตรงนี้ขอบอกนะคะการตบแย่งแฟนอะไรเป็นอะไรที่ห่วยมากนะคะเป็นคนห่วยๆประเภทหนึ่งนะคะการตบแย่งแฟนเนี่ย
คือหนูถ้าอันนี้อยากให้รู้ก็คือ
loser มาก
สมมติหนูคุยกับผู้ชายคนหนึ่งถ้าสมมติเป็นแฟนกันแล้วแล้วเขาไปมีกิ๊กกักอะไรอย่างเงี้ยหนูจะตัดเขาทันทีเลยค่ะจะไม่ให้อภัยจะไม่เคลียร์ไม่อะไรคือ
อืม
ก็เขามีใจให้คนอื่นไปแล้วอ่ะก็จะมา
อืม ก็ถูก
อะไรอีกทำไมก็คือจะไปก็ไป
ก็ถูกก็ถ้าคุณไม่หนักแน่นก็บาย
ใช่ค่ะหนู
อย่าไปเสียเวลาดี
จะเป็นคนที่ตัดง่ายมาก
ฉลาด
แล้วก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีคือขี้เบื่อ
อืม
เรื่องแฟนกัน
อืม
หนูคบไม่เคยเกิน3 เดือนเลยค่ะ
คุณพระ
หนูแบบรู้สึกผิดมากจากนั้นหนูก็เลยแบบไม่ค่อยมีแฟนแล้วอ่ะ
ไม่หรอก เรายังไม่เจอผู้ชายครูว่าเรายังไม่เจอผู้ชายที่มัน
ยังไม่ ของจริง
ฉลาดพอเอาโทษโทษครูไม่เอาไม่คำว่าฉลาดพอไม่ใช่ เอาเป็นว่าที่มันทันกันหรือเข้ากันอย่างนี้ดีกว่าเข้ากัน
เข้ากัน
คือคำว่าเข้ากันในที่นี้คือผู้เด็กผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยมันจะมีความน่าเบื่อบางอย่าง ช่วงวัยรุ่นเนี่ยแบบเฮ้ยคบกันปุ๊บสักพักมันก็จะมีความน่าเบื่อ
ไม่รู้จะอะไรแล้ว
ซ้ำซากใช่อะไรสนใจอะไรแกสนใจอะไรของแกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่พอเราโตขึ้นมาสักพักอะไม่ได้แปลว่าเราต้องไปเจอคนแก่กว่านะแต่เราจะเจอคนที่มี ลำดับทางความคิดที่ทำให้เรารู้สึกว่าสนใจ งั้นเวลาที่เราหา คนเขาถึงบอกว่าหาคนที่ระดับสติปัญญาเสมอกัน หรือศีลเสมอกันสิ่งที่เราสนใจเสมอกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แกเป็นคนขี้เบื่อหรอกคือเขาอาจจะเบื่อเราก็ได้ผู้ชายคนนั้นเขาอาจจะเบื่อเราด้วยก็ได้มั้งอันนี้คุณไม่รู้คือเราก็แค่ไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่สำคัญที่สุดอย่าไป แบบว่านั่นสบายๆปล่อยทุกอย่างไปถ้าเราเจอคนที่มัน คลิกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็คลิกเอง
หนูก็ไม่รีบว่าหนูก็ คือพอหลังจากที่คิดได้ว่า ทำไมนิสัยไม่ดีอย่างนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยไม่อยากมีแฟนละก็เลยแบบคุยไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสเปคเป็นยังไง
ดีกว่า หนูไม่มีสเปคตายตัวนะคะคือถ้าคุยกันแล้วถูกชะตาหนูก็จะคุยต่อ
อืม
แต่ละคนคือไม่ค่อยเหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือชอบคนที่เล่นกีฬาคนที่รักษาหุ่นตอนแรกหนูจะดูหุ่นก่อนเลย
อืม อืมอืมอืม
ค่ะแบบคนนี้หุ่นดีอ่ะน่าสนใจอะไรเงี้ย
ลุงอะลุง
ลุงเจ้าชู้ไปหนูไม่ชอบ <laughs> ไม่ได้ไม่ชอบแต่ว่าคุยได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้คุยแบบนี้หนู ไม่ค่อย
ลุงมันไม่ได้เจ้าชู้นี่มันก็รักเดียว
มันแบบ
ใจเดียวป่ะ
เอาอย่างเงี้ย
ตาเตอของมันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หนูไม่ชอบบุคลิกแบบนี้ของ
อ๋อ
แบบของผู้ชายอะค่ะ หนูชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่ มีความคิดหน่อยที่แบบสามารถควบคุมเบนได้อะ
นำเราได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เพราะแบบเหมือนเบนนำเพื่อนอยู่แล้วแบบในกลุ่มเนี้ยเบนจะนำเพื่อนแล้ว เบนอยากหาคนที่แบบนำเบนได้อะที่เบนสามารถตามเขาได้เชื่อเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า โอเค โอเคมีอะไรอีกไหมลูก
คิดไม่ค่อยออกค่ะ
อย่าทำตาหยี energy ตกทำตาใสไว้ เบนระวังเวลาร้องแล้วชอบทำแบบเอียงอย่างเงี้ยถ้าเราเอียงเมื่อไหร่ให้รู้ตัวแล้วเราลองฝืนอย่าเข้าไปล็อกเดิมมันจะเป็นหน้าเวลาแสดงของเรานิดนึงมันจะแบบ
เหมือนเดิม
ตาเราจะชอบมองไปอย่างเงี้ย บางซีนนะได้อย่าง เพลง Battle คราวนี้
แตกหัก อ่า
อาจจะมีอะไรที่ให้เล่นได้ แต่อย่าไปติดมันเพราะว่ามันจะทำให้เราเป็น pattern
อ๋อ
เท่านั้นเอง โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนต่อจากหนูคือมาริวเลยป่ะอ๋อพลอยก่อน5ก่อนดีกว่า
พี่พลอยค่ะ
แล้วหนูฝากตาม9ไอ้เบนซ์มานั่งเลย ต่อแทนที่
ค่ะ พี่พลอยค่ะ